เราผมดูกันได้ครับสิบบาทสิบบาททุกกล่องกันเลยจ้า ราคาเดียวกันทั้งโต๊ะเลย
นี่กล่องละเท่าไหร่นะฮะ
สิบบาทครับราคาเดียวกันทั้งโต๊ะเลย
ทุกอย่างเลยเหรอ
ครับผมมีไข่ดาวก็สิบจ้า ได้เลยจ้าครับผมรับเป็นอะไรดีเอ่ย
มีทั้งหมดกี่อย่างพี่
อ่าถ้าเป็นกับข้าวมีสี่ครับแล้วก็พวกไอตัวเสริมๆนี่อีกสี่เป็นแปดครับ
อ๋อ
แล้วเป็นอะไรดีเอ่ยดูกันได้เลย อืม อืม ครับผมรับเป็นอะไรดีเอ่ย ข้าวผัดหนึ่งครับได้เลย
ข้าวมันไก่
กับปี สี่มันไก่สองเป็นหกครับ
อันนี้ข้าวผัดเหรอคะ
ครับผม ครับรับเป็นอะไรดีเอ่ย อ่ะเอาเลย อันนี้จ้าช้อนตะกร้าเขียวนะครับ กะปิหนึ่ง ไก่หวานครับ ได้เลย ครับผมคุณพี่เสื้อส้มเขาเลี้ยงแล้วนะครับอ่ะคุณพี่เสื้อส้มเขาจ่ายแล้ว <laughs> เขาเลี้ยงแล้วช้อนตะกร้าเขียวนะ
เฮงๆนะพี่นะ <laughs>